อ่ะ คุณขับรถภาษาอะไรอ่ะฮะ
ไปไหนวะ ไอ้เชี่ยว ท่านเลขาเองเหรอครับนึกว่าใคร
เป็นไง ในยอดนักสืบเพื่อนของคุณอ่ะยังไม่มาอีกเหรอ
อย่างไรครับท่าน สงสัยรถอาจจะติดนะครับอีกสักครู่คงจะมาถึงฮะ
รู้ได้ยังไงไม่ทราบ
ก็ เมื่อกี้มันส่งกุมารทองมาบอกผม
ไอ้อย่างเงี้ยนะมันใช้ไม่ได้ องค์หญิงจะเสด็จมาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้วเนี่ย คนรักษาความปลอดภัยมันยังไม่มาเลย คุณนึกว่าใจคนผิดหรือเปล่า
ไม่หรอกครับท่าน น้ำเชี่ยวนี่ฝีมือดีที่สุดแล้วนะครับ บางทีอาจจะเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นกับมันนะครับเพราะปกติมันไม่เคยเป็นแบบนี้เลยครับ
ความจริงเนี่ยผมไม่ไว้ใจตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ผู้ชายอะไรท่าทางหลุกหลิกไม่มีสัมมาคารวะ ผมกลัวจะเกิดปัญหาขึ้นทีหลัง
คุณชาตรีครับน้ำเชี่ยวเนี่ยไม่เคยสร้างปัญหาให้ใครเลยนะครับแต่คุณน่ะไม่แน่
อุ๊ยตายแล้วคุณพล
นี่ หยุดเป็นเด็กก็ได้แล้ว
ท่านคะ เครื่องจะลงแล้วค่ะ
คุณพล
ครับ
เดี๋ยวคุณโทรเช็คเพื่อนคุณนะ ผมจะมาลงที่เครื่อง
ครับ ท่านครับแต่ถ้ามันอยู่บนถนนผมจะตามมาได้ยังไงครับท่าน
ก็ใช้กุมารทองเหมือนเมื่อกี้สิ
ไปอยู่ไหนของมันวะ ไอ้เชี่ยว
ว่าไงคุณจะรับผิดชอบยังไง
รับผิดชอบนี่ผมต้องรับผิดชอบอีกฮะคุณน่ะชนท้ายผมนะครับ
ก็คุณเบรกกระทันหันน่ะ
นี่คุณไม่เบรกได้ยังไงไฟแดงเงี้ยผมก็ต้องเบรกเนี่ยไม่รู้อะรถผมไม่เป็นไรผมไม่เอาเรื่องแล้วกัน
เดี๋ยวคุณจะไปไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้คุณทำไมอะ
รถผมเสียหายแล้วใครจะรับผิดชอบ
รับผิดชอบนี่คุณผิดเต็มประตูอยู่แล้วคุณก็รู้นี่คุณขับรถมากี่ปีแล้วฮะรถมันชนอย่างเงี้ย
อย่าคุณจะพูดก็คุณเบรกกระทันหันอย่างนี้ใครจะไปเบรกทันคุณไม่ดูคนข้างหลังล่ะ
เอ้าคุณแล้วไฟแดงนะให้ผมทำยังไงอะ
อุ๊ยตายแล้วคุณพลองค์หญิงเสด็จแล้ว
อ้าวแล้วทำไงดีที่ผมยังติดต่อไอ้เชี่ยวไม่ได้เลยนะ
ไม่รู้ล่ะไปรับเสด็จก่อน
ผมฉันขอประทานอนุญาต แนะนำเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพะยะค่ะ นี่คุณพลสุริยพันธ์พะยะค่ะ นี่คุณชาตรีองอาจพงษ์ชัยพะยะค่ะ
ยินดีค่ะ
ทางศิครินแจ้งมาว่า อย่าให้การเสด็จมาครั้งนี้ของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นการเสด็จมาผ่อน เป็นการส่วนตัวมากๆทางเราจึงไม่ได้จัดการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติพระเจ้าค่ะ ขอประทาน อภัยอย่างสูงด้วยพระเจ้า
ฉันทราบละ ไม่เป็นไรหรอก
และเพื่อ เป็นการรักษาความปลอดภัยของพระองค์ท่าน ทางเราขอปิดบังฐานดำรงศักดิ์ของพระองค์ จะมีพวกเราเพียง5 คนเท่านั้นพระเจ้าค่ะ ที่ทราบว่าพระองค์ เป็นใคร ส่วนบุคคลอื่นจะทราบแต่เพียงว่าพระองค์คือคุณนภัสสรวิษณุวัฒน์ เป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีเชียงใหม่พระยะค่ะ และสำหรับคุณชาตรีกับคุณพล ถ้าหากว่ามีความจำเป็นประการใดพระองค์ท่านสามารถเรียกมาให้ช่วยเหลืออะไรก็ได้พระยะค่ะ คืออย่างนี้พระยะค่ะ คือทางเราเนี่ยยังมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ที่จะมารับผิดชอบในการดูแลความสะดวกสบายของพระองค์ตลอดจนการรักษาความปลอดภัยพระยะค่ะ
ใครล่ะ ไม่ได้มาด้วยเหรอ
คือ
คือชื่อน้ำเชี่ยวพะยะค่ะเป็นเพื่อนของหม่อมฉันเองพะยะค่ะชื่อจริงคือร้อยตำรวจโทน้ำเชี่ยวพิทักษ์เทพินเป็นอดีตนายตำรวจก็เลยชอบให้เรียกว่าน้ำเชี่ยวเฉยๆพะยะค่ะ ทีแรกเขาก็ตั้งใจว่าจะมารับเสด็จด้วยพะยะค่ะแต่ว่าบังเอิญเขาไป ตรวจอ๋อใช่พะยะค่ะเขาต้องไปตรวจดูความเรียบร้อยที่บ้านพักนะพะยะค่ะเพราะว่าเราต้องจัดเตรียมระบบรักษาความปลอดภัยชั้นเยี่ยมเขาก็เลยไปตรวจดูความเรียบร้อยพะยะค่ะก็คาดว่าคงจะ รออยู่ที่บ้านพะยะค่ะ
ดีค่ะ เดี๋ยวคงได้พบกัน
พะยะค่ะ
แล้วกระหม่อมฉันขอประทานอนุญาตด้วยครับจะขอไปตรวจความเรียบร้อยของสัมภาระของพระองค์ท่าน ขอพระองค์ท่านเสด็จพักผ่อนพระยาบถตามอัธยาศัยพระยาค่ะ
ทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยล่ะแม่เพง
ก็อย่างที่บอกหญิงแล้วเพคะ วังยังซ่อมไม่เสร็จเพคะ
ก็ไปอยู่วังฤดูร้อนก็ได้นี่
<laughs> วังนั้นก็เหมือนกันเพคะองค์หญิง องค์หญิงเสด็จมาที่เนี่ยแล้วเพคะก็เที่ยวให้คุ้มกับที่เรียนมาหนักกันแล้วกันนะเพคะ
น่าเบื่อจังเลย
เชิญเสด็จพระยาค่ะ นี่เป็นบ้านที่เราเตรียมไว้รับรองแขกระดับชาติพระยาค่ะ ก็คงจะพอสะดวกสบายพอสมควรพระยาค่ะ
ขอโทษนะคะเราอยู่กันแค่สองคนน่ะใหญ่ขนาดนี้จะไหวเหรอคะ
ไม่ใช่สองคนหรอกครับเพราะว่าเรามีเด็กรับใช้แล้วก็คนสวนแล้วก็คุณน้ำเชี่ยว คนที่จะมาคอยรักษาความปลอดภัยไงครับเขาจะอยู่เรือนพักด้านโน้นนะครับซึ่งเป็นเรือนเก็บของ ผมว่าขอเชิญเข้าห้องในก่อนดีไหมครับ
เชิญเสด็จพระยา นี่พวกเธอ นี่คุณนภัสสรนะและคุณเพ็ญโสมที่จะมาพักอยู่ที่นี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจันดีค่ะ เรียกจันเฉยๆก็ได้ค่ะ คุณนภัสสรมีอะไรให้รับใช้บอกได้ตลอดเลยนะคะ
ส่วนผมชื่อทองครับ เป็นคนดูแลสวนที่นี่ ถ้าคุณนภัสสรต้องการอะไรนะครับ บอกได้เลยนะครับ
ยินดีค่ะ
เออนี่ยังมีใครอยู่อีกหรือเปล่า
อ๋อค่ะ คนที่จะมาดูแลความปลอดภัยให้คุณผู้หญิงใช่ไหมคะ มาแล้วค่ะ แต่แกกำลังล้างจานอยู่ค่ะ
อ๋อ คือว่าอย่างนี้ครับเมื่อเช้านี้แกไม่ทานข้าวครับ แกมาถึงก็บอกโอ๊ยอยากกินข้าวก็ไปกินปุ๊บแกก็ล้างจานอยู่เลยครับ
อ๋อ ครับครับคือไอ้เชี่ยวเพื่อนผมครับมันชอบทำอะไรด้วยตัวเองครับมันเป็นคนรับผิดชอบมากเลยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่นะครับคุณนภัสสรไว้ใจได้ครับคุณจะปลอดภัยที่สุดเมื่ออยู่ที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ก็ดีค่ะ ว่าแต่คุณแน่ใจเหรอคะว่าคนที่คุณพูดเป็นเพื่อนของคุณ
อ๋อแน่ใจสิครับเราเป็นเพื่อนรักกันมาก